ส่องเลขเด็ดหลวงพ่อสุดฝนธนสุนทรโชว์เลขหางประทัดชัดแจ๋ว สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ นักร้องชื่อดังนะคะฝนธนสุนทรนะคะ ได้ ไปไหว้หลวงพ่อสุดนะคะที่วัดกาหลงนะคะ แล้วก็โชว์เลขหางประทัดให้แฟนคลับได้ ลุ้นตัวเลขไปพร้อมๆกันนะคะโดยฝนธนสุนทรนะคะ ได้โพสต์ภาพลงไอจีส่วนตัวนะคะพร้อมข้อความระบุว่า มากราบหลวงพ่อสุดวัดกาหลงพร้อมทั้งแก้บนด้วยสำเร็จสำเร็จสำเร็จสาธุสาธุสาธุ นี่เลยนะคะ ก็คุณฝนธนสุนทรเขาคงบนอะไรไว้แล้วก็สำเร็จดังใจหมายนะคะก็เลยมา ไหว้หลวงพ่อสุดอีกครั้งนะคะที่วัดกาหลงนะคะนี่เลยนะคะคุณฝนเขาก็ได้จุดประทัดแก้บนด้วยนะคะนี่เลยนะคะแฟนคลับก็ เข้ามาส่องเลยนะคะนี่เลยนะคะเลขหางประทัดที่คุณฝนเขาจุดแก้บนนะคะก็คือเลขนี้เลยนะคะ สองสามแปดกับหกเก้านะคะนี่เลยนะคะดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับวัดกาหลงนะคะอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครนะคะ ซึ่งหลวงพ่อสุดใจนี่นะคะเป็น พระเกจิชื่อดังนะคะ ว่ากันว่าเป็นอาจารย์ของตี๋ใหญ่นะคะ นี่เลยนะคะก็ ท่านไหนถ้าอยากไปไหว้ ขอพรหรือ ขอ เรื่องต่างๆก็ไปได้ที่วัดกาหลงนะคะอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครนะคะสวัสดีค่ะ